สวัสดีค่ะทุกคนครับสวัสดีนะคะ ครั้งนี้เรามาอยู่ด้วยกันในเกม Super Sus ใครจะเป็นคนบาปหนาในรอบนี้นะคะ แต่แจงอะพูดตรงๆว่าแจงก็อยากเป็นคนบาปหนาเหมือนกัน เพราะว่าแจงอยากเป็นฆาตกรไง แต่ว่าก็คือไม่ได้เป็นฆาตกรเป็นแต่คนดี เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าเรามันเป็นคนดี แค่นั้นเลยครับ เป็นคนดีที่แบบว่า โลกไม่รู้ว่าต้องการหรือเปล่าด้วย ไว้แจ็คเนี่ยบทบาทของเขานะคะก็คือเราจะต้องทำการโหวตฆาตกรให้ถูกตัวตอนที่มีการกดโหวตเกิดขึ้นนะคะ เราต้องคาดเดาให้ได้ว่าฆาตกรคนนั้นเนี่ยเขาเป็นโลอะไร ถ้าสมมติว่ามันมีหลักฐานแม้แต่นิดเดียวว่าฆาตกรคนนี้มันน่าจะมีอารมณ์ทำชั่วได้ หรือว่ามีอะไรสักอย่างที่แจงรู้สึกว่าเฮ้ยมันเอ๊ะมันทำชั่วแน่เลยว่ะแจงก็ต้องมานั่งเดาโลอีกว่าโลของเขาเนี่ยเป็นจักรพรรดินีหรือว่าแบล็กแจ็คนะครับผมเฮ้ยมี quest ทางด้านขวาปึ๊บเปิดสวยพี่ชาโมทำ quest มีคนปิดไฟ อุ๊ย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 มีคนย้อนเวลา เอายังไงเปิดไฟก่อนละกัน พี่โบอยู่ทางด้านขวารู้สึกเอาอีหยังล่ะ
ทุกคนครับ
ครับผม
ผมเห็นบางอย่างครับผม
เห็นใครครับ
พี่กิตตายไปแต่ว่าย้อนเวลากลับมาไม่ทันพี่กิตยังตายอยู่ ตายคาห้องน้ำเลย
เจ๊เป็นคนย้อนเหรอ
เฮ้ยใครย้อน
ผมไม่ใช่นะผมเป็นคนดี
ผมไม่กดย้อนเลย
ผมก็ไม่ได้กดย้อน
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 ผมไม่ได้กดครับ
กดย้อน
ผมเป็นคนที่มีประโยชน์ผมเป็นคนมีประโยชน์แต่ผมไม่ได้ทำอะไร
เดี๋ยวก่อนพี่แป้งเห็นพี่แป้งเห็นใครอยู่แถวๆนั้นมั้งปะ
ใครเป็นกดอะไรย้อน
ฉันเห็นทาชิโอปอทาชิอยู่แถวนั้นแต่ว่าเหมือนเขาด้อมด้อมมองมองเหมือนแบบว่าเหมือนเขาเข้ากล้ากลัวกลัวฉันนิดหน่อย
เอางี้ได้เลยพี่แป้งได้เลย
ไม่ไม่
อะไรอ่ะเป็นอะไรทำอะไรอ่ะ
อะไรกันอ่ะ
ไปเล่น
ไม่ผมบอกแล้วแต่ว่าแจงอ่ะเป็นไวไว้แล้วมาบ่นผมไงผมก็เลย
เอ้า
อะไรอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นฉันคือนักย้อนเวลาตัวจริงเพราะฉันเป็นคนทำกับมือ
ผมนักย้อนเวลาตัวปลอม
อ้าวพูดทำไม
จริงกว่า
ผมเป็นกดไหลย้อนตัวจริง
อะไรวะเนี่ยแล้วพี่แป้งบอกว่าแสดงว่าพี่แป้งเป็นชัวร์เราแจ้งแบบโหวตฆ่าทัชชี่อ่ะแล้วทัชชี่มันไม่ได้เป็นอ่ะพี่แป้งมั่วมากอ่ะอะไรวะเนี่ยโอ้โหสัตว์จะเป็นไวแจ็คเซ็งเลยโอ๊ยปวดหัวจะว่าพี่แป้งเป็นทุกคนเชื่อปะแต่ว่าตอนเนี้ยพี่แป้งน่าจะเป็นชัวร์นะคะเพราะว่าอยู่ดีพี่แป้งไปโบยทัชชี่เพราะว่าบอกว่าเห็นทัชชี่แต่ก็ไม่แน่เขาอาจจะแบบเออไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่าเราก็ไม่รู้สิเนาะกลางปะวะอุ้ย
ผมขอใช้สิทธิ์ในการ
ยังไงครับ
เรียกประชุม เพราะว่าวิญญาณจะชนะแล้ว
เดี๋ยวพี่เจเอางี้ถ้าไหนๆวิญญาณมันจะชนะละแล้วพี่ทัศน์เนี่ยมันโดนบทออกแล้วหนูว่ามันต้องเป็นฆาตกรแน่ๆเลย แล้วทีเนี้ยหนูว่าเจ๊แป้งเนี่ยเขาเป็นฆาตกรพี่ต้องเชื่อหนูเพราะว่าเขาพูดว่าคือพี่อันนี้หนูเดิมพันด้วยชีวิตเลยนะหนูว่าเขาอาจจะเป็นจักรพรรดินี
เฮ้ย
จริง
ทำไมอ่ะทำไมป้าถึงคิดอย่างนั้นอ่ะ
เพราะว่าหนูคือย้อนเวลาตัวจริง
อ้าว
เขาจะเป็นไม่ได้
บอกเขาทำไมอ่ะ
ไม่ก็หนูก็คาดเดาไงหนูเพื่อมาที่ชีวิตพี่บอกมันเอาโอ้ย
เอ้า
แบ็คแจ็คยังอยู่
ประเด็นคือปางจะพูดกับเจ๊อย่างนั้นทำไมแล้วก็เปิดออกมาแล้วลูกเรือเราหายไปอีกแล้ว
แล้วแล้วเจเจเจจะอะไรยังไง
ผมไม่ย้อนเวลาต่างหาก
เพราะว่าวิญญาณเหลืออีก quest หนึ่งไงผมก็ต้องรีบกดก่อน
เออเจวิญญาณเหลือ quest เดียว
เจทำถูกแล้วเจทำถูกแล้ว สิ่งที่หลงเหลืออยู่ตอนนี้คือเราต้องรีบจับตัววิญญาณและจากนั้นเราต้องรีบจับตัวฆาตกร ซึ่งฉันคิดว่าแบ็คแจ็คยังอยู่ในนี้หนูโหวตพี่ป๊อปได้ไหม
เออ
เฮ้ยมีคนโหวตหนูสองคน
เพราะผมเชื่อปาง
พี่พี่ก็โหวตแป้งเพราะพี่คิดว่าแป้งน่าจะเป็น
ใช่
เสียวว่าเสียวว่าว่าเลย
ผมเชื่อ Dying Message
เอาละสิพี่แป้งเล่นยากแล้ว <laughs> แต่ว่าพี่แป้งไม่ได้เป็นจักรพรรดินีพี่แป้งเป็นแบล็กแจ็คตอนนี้น่าจะเป็นฐานอวกาศวิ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 พี่แป้งเดินชนวิญญาณเห็นแบบจะๆเลย ยังไงครับยังไงพี่แป้งยังไงวิพี่โบวิชนะเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นั่นไง
โอ้โห
ฆาตกรคู่รักชัด
ๆโอ้โหคู่รักฆาตกร
ไม่ใช่เรารักครับนี่มันแค่เพื่อนเพื่อนสนิท
โอ้โห
ไอ้ปางอ่ะเกือบเดาถูกไอ้ปางบอกเป็นจักรพรรดินีแต่พี่แป้งเป็นแบล็กแจ็ค
ประเด็นคือถ้ามีคนเดาฉันเป็นจักรพรรดินีนะฉันบอกเลย
แล้วไปเสิร์ฟเขาถึง
ฉัน ก็สามารถตัดคนออกได้อีกหนึ่ง
การฆาตกรรมได้เริ่มต้นขึ้นนะคะกับคนที่ได้เป็นลูกเรือน่ารักน่ารักอย่างเรามาโดยตลอดและเราก็คงจะได้เป็นลูกเรือต่อไปเพราะว่าเราแทบไม่ได้เป็นฆาตกรเลยสักครั้งเดียวนั่นไงว่าแล้วสีฟ้ามาเชียวเจ้าเวลาตลอดเลยเราเป็นแบบเราเป็นเจ้าแห่งเวลามาบ่อยมากจะมีคนฆ่ากันยังวะไม่แน่นะอาจจะมีคนฆ่ากันแล้วหรือเปล่ามีใครตายอยู่ในนี้ไหมไม่มีเมื่อกี้พอปิดไฟปุ๊บจะย้อนเวลาเลยเพราะว่าเผื่อแบบว่าจะช่วยเพื่อนได้นะคะเผื่อเขาฆ่าแล้วเขาปิดไฟเลยมันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนิดหนึ่ง อุ้ยสวัสดีพี่โมพี่กิต โอ้ย
เดี๋ยวนะ
ใครฆ่าจันเจ
ใครเป็นคนทำ
ฉันบอกเลยนะว่ารอบนี้เนี่ยฉันไม่ได้เป็น
แต่แจ้งถามหน่อยสิพี่แป้งว่า
คุณเป็นใคร
คุณน่ะ
แบบนี้
คุณไม่ทำ quest เลย พี่แป้งไม่ทำ quest เลยมัวแต่ยืนมองเพื่อนทำไมครับ
ก็ฉันดูการเปลี่ยนแปลงว่ามีใครโดน warp อะไรยังไงหรือเปล่าฉันก็มาตรวจสอบดู
ดูวาวุ่นยังไงไม่รู้นะรอบนี้
พี่กิตพี่เจอเจอจานเจที่ไหนครับ
อ้าว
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 หรือว่าพี่แป้งโหวตผิด หรือว่าใครโหวตพี่แป้งไป
หนูว่าเขาโหวตผิด
ฮะ
เขาดูมีพิรุธไง
เอา
เขาน่าจะเป็นคนโหวต
เขาเป็น white เหรอเขาเป็น black
อืมเมื่อกี้มันขึ้น black อะ
แบ็คเป็นคนทำอ่ะ
หรือว่าเขาโหวตผิดแต่ว่าเขาน่าจะโหวตผิดหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อกี้พูดจริงๆว่าพี่แป้งเขาไม่ได้ทำ quest เลยอะพี่ เขาอยู่กับแจงแบบมันเดินคอยด้อมๆมองๆแจงตลอด
ถ้าเขาไม่ทำ quest เขาต้องเป็นไม่ฆาตกรก็เป็นยาหรือเปล่าวะ
น่าจะ
ไม่รู้เลยแฮะ แต่พี่แป้งอะน่าสงสัยทุกคนเพราะว่าเขาไม่ทำ quest เลย
ไม่มีความหมาย
เอาละครับผม เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนเห็นวิญญาณขึ้นมา หรือว่าพี่แป้งเป็นวิญญาณ เฮ้ย วิญญาณเหลือเพียงหนึ่งภารกิจเท่านั้น อย่าบอกนะพี่แป้งเป็นวิญญาณจริงอะเฮ้ยโหวตทันปะเนี่ยแจงจะโหวตแจงจะโหวตแจงจะโหวตเอ๊ะพี่ เอาตรงๆนะ
เลยอะ
แจงคิดว่าตอนเนี้ยวิญญาณมันเริ่มแบบอาฆาตมาตร้ายพวกเราแล้ว เพราะว่าตอนเนี้ย
เหลือ quest เดียวอ่ะ
ลูกเรือกับ <laughs> ฆาตกรต้องร่วมมือกัน ไม่อย่างนั้นวิญญาณชนะแน่
อันนี้จากการวิเคราะห์ไม่ชานเชก็บะเนี่ยนะไอไอไอตัวบาปหนาเนี่ยเป็นวิญญาณใช่ไหม
ไม่เห็นต้องวิเคราะห์เลยมันก็หนึ่งในนั้นอยู่แล้วไหม
ไม่จานเจก็น่าจะนาซาบาปหนา
พวกเราต้องสามัคคีกันก่อนถึงแม้ว่าใครจะเป็นฆาตกรหรืออะไรก็ตาม
สามัคคีเราเดินไถเลยไหม
งั้นใครเป็นฆาตกร
ไม่รู้หนูไม่บอก
โอเคปางเป็นฆา
ไม่ใช่หนูไม่ใช่หนู
ตกร
ไม่ใช่หนูหนูพูดจริงๆ เอางี้นะเดี๋ยวหนูจะขึ้นไปห้องพยาบาลก่อน ใครจะไปทางไหน
ปางเป็นแบ็คแจ็คใช่ไหม
แยกกันไปเลยนะ หนูไม่ใช่ ถ้าพี่โหวตหนูพี่ก็ตาย
อ้าว
ก็บอกแล้วไงว่าพี่ตายอย่าไม่ไปเชื่อวะ เอางี้ไปแยกย้ายกันหาก่อน
นึงนะ
เอา
พี่ว่า
เป็นแบ็คแจ็คเหรอ
พี่ว่าเรียกหมอปลามาดีกว่า
วิญญาณเยอะว่ะ
เออวิญญาณเยอะมากเลยตอนเนี้ย
กระทืบไหม
โอ้โห คนบาป
ผมแย่
เยอะเกิน
ผมแย่ตอนนี้ผมแย่ผมแย่
เราต้องเริ่มหาแล้วนะคะ ว่าใครคือวิญญาณ เพราะว่าวิญญาณนี้มันร้ายมาก การเป็นวิญญาณเนี่ย มันจะทำให้พวกเราแพ้กันหมด เพราะว่าถ้ามันทำ quest สำเร็จแล้วก็เราจะตาย ไปครับ ตอนนี้ฆาตกรกับลูกเรือร่วมมือร่วมใจในการกำจัดวิญญาณ ขอเริ่มต้นจากทางด้านขวาเลย มีไหม มีหรือเปล่า ไม่มีใครเจอเลยเหรอ เฮ้ยวิญญาณมันหายไปไหนวะ เราต้องหาให้เจออ่ะ ขอย้อนเวลาทีหนึ่ง โอเค เฮ้ย ไม่มีใครเจอวิญญาณเลยเราแพ้แน่ วิญญาณมันทำ quest ใกล้เสร็จแล้วอ่ะ What? เอ้า
เฮ้ย
แรงเกิ
อะไร
น
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ย้อนเวลาอันดับหนึ่งที่ส่งเสริมให้ผมกับพี่กิตห่างกัน
ผมกำลังจะจับวิญญาณแล้วคุณย้อนเวลาทำไม
อ๋อเหรอคุณกำลังจับคุณกำลังจับวิญญาณเหรอผมกำลังจะฆ่าคุณ
นิ้ว นิ้วกำลังจะสัมผัสแล้วอ่ะ
ผมกำลังจะฆ่าคุณ แต่ว่าไอ้ป๊อปมันดูดผมไป
พี่ป๊อปอะดูดหนูไปแต่ว่าหนูหนีได้
เอ้า
หนูกำลังจะแบบจับวิญญาณให้ได้ก่อนเดี๋ยวโหวตออกแน่
คือแจงอะย้อนเวลาเพราะว่าแจงคิดว่าไม่แน่ฆาตกรเขาอาจจะทำ quest อยู่ ถ้าย้อนมาเขาอาจจะแบบว่าต้องทำ quest ใหม่ก็ได้ แบบถ่วงเวลาให้ใครมันจะไปรู้
มีเหตุผล
โอ้
แต่มันสุดยอดมากมันเป็นการช่วยเหลือฉันอย่างดิบดี
เมื่อกี้ผมเห็นวิญญาณตอนไฟดับ แต่ผมตามจับไม่ทัน
ผมผมแค่เซ็งที่ปลา
ฉันจะบอกว่า
ไม่ใช่แบล็กแจ็ค
วิญญาณเนี่ย ฉันมีวิธีเล่นที่ดีแล้วคือถ้าเกิดว่าเราอยู่เฉยๆอ่ะมันจะหายตัวทุกคนจะมองไม่เห็นเลย
อ๋อ
แต่ถ้าเราขยับตัว มันจะเห็นทันทีว่าเป็นร่างวิญญาณเงาเงา